แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิวรถ tractor Honda 4x4 Mini ปี 2025 ฉบับภาษาไทยพร้อมความยาวประมาณ 800 คำ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้เรามีของเด็ดมารีวิวกันอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ทั่วไป เพราะเรากำลังจะพาไปรู้จักกับ Honda 4x4 Mini Tractor ปี 2025 รถ tractor ขนาดเล็กที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่ว่าจะใช้ทำสวนทำไร่หรืองานหนักในพื้นที่จำกัดเจ้าคันนี้คือคู่หูคนใหม่ที่คุณไว้ใจได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยนะครับ Honda ทำการออกแบบมาได้อย่างลงตัวระหว่างความแข็งแรงทนทานกับดีไซน์ที่ทันสมัย แม้จะเป็นรถ tractor แต่ก็ไม่ได้ดูเชยเลยตัวรถมีขนาดกระทัดรัดแต่ดูบึกบึนล้อทั้ง 4 มาพร้อมยางแบบออฟโรดที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพพื้นผิว ด้านหน้าติดตั้งไฟหน้า LED ที่มีดีไซน์เฉียบคมดูดุดันกว่ารถ tractor ทั่วไป ฝากระโปรงหน้าทำด้วยเหล็กแข็งแรงพร้อมช่องระบายอากาศ และยังมีโครงเหล็กกันชนด้านหน้าซึ่งสามารถใช้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อีกด้วย สีของตัวรถก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Honda เอาไว้ด้วยสีแดงสดตัดกับสีดำตามขอบต่างๆ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ดูดีไม่แพ้รถ SUV เลยทีเดียวที่สำคัญระยะห่างจากพื้นก็สูงพอสมควรทำให้สามารถลุยดินโคลนหรือทางขรุขระได้แบบสบายๆ เมื่อขึ้นไปนั่งบนตัวรถจะเห็นได้ว่า Honda ไม่ได้ละเลยเรื่องความสะดวกสบายเลยเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับกับสรีระ มีโช้คในตัวช่วยลดแรงกระแทกเมื่อต้องใช้งานนานๆเบาะสามารถปรับระดับได้เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้งานทุกขนาดตัว แผงควบคุมด้านหน้าก็เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันอุณหภูมิความเร็ว หรือสถานะของระบบ PTO Power Take Off พวงมาลัยของคันนี้ไม่ได้มีไว้แค่บังคับทิศทาง แต่ยังมีปุ่มควบคุมระบบต่างๆ อย่างไฟหน้าแตรและการสลับโหมดขับเคลื่อนระหว่าง 2 ล้อกับ 4 ล้อด้วยนอกจากนี้ยังมีคันควบคุมเสริมที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่นบุ้งกี่ด้านหน้าหรือเครื่องตัดหญ้าทุกอย่างถูกจัดวางให้อยู่ใกล้มือ ใช้งานง่ายและวัสดุที่ใช้ก็ทนทานต่อฝุ่นดินและความชื้นแน่นอน ในเรื่องของสมรรถนะต้องบอกเลยว่าคันนี้แม้จะเล็กแต่แรงไม่แพ้รุ่นใหญ่เพราะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 25 แรงม้าที่เน้นแรงบิดมากกว่าความเร็ว ซึ่งเหมาะมากสำหรับงานเกษตรหรืองานลากจูงต่างๆ ระบบเกียร์เป็นแบบไฮโดรสแตติกทำให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นควบคุมได้แม่นยำโดยเฉพาะเมื่อทำงานในพื้นที่แคบ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถเลือกเปิดปิดได้ตามความต้องการ และยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะบนพื้นลื่นหรือลาดเอียงอีกด้วย ส่วนระบบ PTO ก็สามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย เช่นเครื่องไถเครื่องตัดหรือเครื่องพรวนดินช่วยให้คันนี้กลายเป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์สำหรับเจ้าของสวนหรือไร่ขนาดเล็กได้เลย การเลี้ยวก็คมมากครับเพราะตัวรถมีรัศมีวงเลี้ยวแคบมาก เหมาะสำหรับพื้นที่จำกัดเช่นสวนผลไม้หรือแปลงผักขนาดเล็กทำให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องเสียพื้นที่โดยใช่เหตุ มาถึงเรื่องราคากันบ้างรุ่นเริ่มต้นของ Honda 4x4 Mini Tractor ปี 2025 นี้จะอยู่ที่ประมาณ 319,000 บาท หรือราวๆเครื่องหมายดอลลาร์ 9,500 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าคุ้มมากสำหรับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และ PTO สำหรับรุ่นท็อปที่มีหลังคาแบบปิด แอร์และอุปกรณ์เสริมครบราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 439,000 ถึง 459,000 บาท หรือประมาณ 13,000 ดอลลาร์ถึง 14,000 ดอลลาร์ USD ขึ้นอยู่กับตัวแทนจำหน่ายแต่ละพื้นที่ พูดกันตรงๆเลยนะครับ คันนี้ไม่ใช่แค่รถ tractor ธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือคุณภาพสูงที่พร้อมลุยไปกับคุณทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะในไร่สวนหรือพื้นที่ขรุขระ Honda ทำออกมาได้ดีมากทั้งในแง่ความทนทานความสะดวกในการใช้งานและดีไซน์ที่ไม่ตกยุคเลย ถ้าคุณกำลังมองหายานพาหนะสำหรับงานเกษตรที่ไว้ใจได้ในระยะยาว ต้องบอกเลยว่า Honda 4x4 Mini Tractor ปี 2025 คันนี้คือคำตอบครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับรถคันนี้ หรืออยากให้เราทดสอบการใช้งานจริงให้ดู คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด ถ้าอยากได้เวอร์ชั่นพากย์เสียงหรือใช้ในบล็อกก็แจ้งได้นะครับ แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิวรถ tractor Honda 4x4 Mini ปี 2025 ฉบับภาษาไทยพร้อมความยาวประมาณ 800 คำ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้เรามีของเด็ดมารีวิวกันอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ทั่วไป เพราะเรากำลังจะพาไปรู้จักกับ Honda 4x4 Mini Tractor ปี 2025 รถ tractor ขนาดเล็กที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่ว่าจะใช้ทำสวนทำไร่หรืองานหนักในพื้นที่จำกัดเจ้าคันนี้คือคู่หูคนใหม่ที่คุณไว้ใจได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ภายนอก